เข้าใจหัวอกยอมพูดเหตุไม่แต่งงานใหม่ มาช่า วัฒนพานิชในวัย 52 ยังมีหนุ่มน้อยใหญ่คอยตามจีบ เผยเรื่องหัวใจอีกครั้งสำหรับนักร้องดีกรีระดับตัวแม่ มาช่า วัฒนพานิชที่ล่าสุดมาเปิดใจในรายการ Woody Interview ถึงเรื่องความรักที่ตอนนี้ไม่ได้ปิดใจ แต่ไม่ได้ขวนขวาย ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และไม่คิดแต่งงานใหม่ ในมิติของการที่เราได้อยู่คนเดียวมาหลายปี มีคนเข้ามาในชีวิตบ้างไหม คิดว่าความรักเป็นสิ่งที่เราพอฉันอยู่คนเดียวได้ หรือมองว่าถ้ามีก็ได้ ก็ไม่ได้หลายปีขนาดนั้น จริงๆเป็นคนที่พูดเสมอนะ แต่ถ้าจะมีถ้าเจอก็โอเค ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้ขวนขวาย คือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ 5-6 ปีที่ผ่านมามีคนมาจีบไหม เพราะเป็นคนชอบเก็บตัวไง เขาก็คงต้องแสดงอาการอะไรให้เรารู้ตัวไหม เข้ามาคุยอะไรกับเรามากกว่าปกติ หรือว่าอะไรสักอย่าง แต่ยังไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดเคยเจอว่าฉันจะจีบเธอนะ ยังไม่เคยเจอใครพุ่งเข้ามาแรงขนาดนั้น การคบกันแล้วแต่งานแล้วแต่ step ยังอยู่ในหัวเราไหม ไม่เคยคิดไปถึง step นั้น เพราะพี่ช่ารู้สึกว่า step นั้นมันยุ่งยาก สมมุติว่าถ้าจะนะ จะคุยกันให้รู้เรื่องหรือว่าอะไรที่มันดีต่อกันอันนั้นก็ยากแล้ว น้องๆ LGBTQ ยกให้เป็นคุณแม่ รู้สึกยังไงกับตำแหน่งนี้ที่เขามอบให้กับเรา จริงๆพี่ช่าก็ไม่ได้รู้ตัวอะไร เพียงแต่รู้แค่ว่าเพลงของพี่ช่าในสมัยนั้นโลกมันยังแคบกว่าตอนนี้ สมัยแบบนี้ในเมืองไทยยังไม่ได้มีเยอะมาก พี่ช่าเชื่อว่าน้องๆ LGBTQ เขาก็เลยรู้สึกเหมือนมันว้าว เพราะพี่ช่าสมัยนั้นก็อายุประมาณ 30 กว่าๆ ก็มีไฟมีแรง มันสนุกอะตอนนั้น อย่างเพลง Music Lover ขนตาอะไรก็ไปหาซื้อมาเองคิดเอง ในด้านเพลงก็มีส่วนร่วม เพราะตอนนั้นสนิทกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ ทำ Sleepless Society กัน พอทำเสร็จก็รู้สึกว่าเพลงมันเก๋ดี ช่าอยากทำเพลงที่มัน modern เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ช่าจะเป็นเพลงช้าหมด เราอยากได้เพลงเร็วๆ ก็เลยมานั่งคุยกัน ตอนนั้นก็ไฟแรง พี่ช่ารู้ใช่ไหม เวลาคนได้ยินเพลง Music Lover มันเลื้อยขึ้นมาเลย จากนั่งอยู่เหมือนอะไรเข้าสิง มีคนบอกอยากจะทำเพลงอีกไหมเร็วๆนี้ อยากทำอยู่ค่ะ ก็คิดอยู่ว่าจะทำแบบไหน สวยๆ โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก บางครั้งพี่ช่าก็รู้สึกงงเหมือนกัน จะไปทางไหนดี เพราะด้วยความที่เทคโนโลยีมาเร็วไง เราเองก็ใช้ฟังก์ชันไม่ได้เหมือนที่โทรศัพท์มี